เรื่องของเพศเราควรจะปกป้องหรือว่าปกปิดเอาอาจารย์ก่อน
ควรจะปกป้อง
ครับ
ปกป้องเพื่ออะไรคะที่จริงแล้วเราต้องปกป้องเพื่อตัวลูกเราเองนะคะดังนั้นเนี่ยการที่พ่อแม่เริ่มคุยกับลูกสาวนะคะถือว่าเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดนะคะเพื่อที่ว่าจะให้เขาเนี่ยมีภูมิต้านทานที่เขาจะต้านทานกับแรงผลักดันภายนอกได้ดังนั้นปกป้องดีที่สุดค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับพี่ทูลสักนิดนึงครับ
ต้องเทคะแนนเสียงให้การปกป้องมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าการปกป้องนี่มันก็กันอะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็ ต้องคิดอยู่เสมอว่าเราปกป้องไม่ใช่เพื่อตัวเราเองแต่ว่าคนที่เรารักด้วย
ครับ
นะก็ ควร
ปกป้อง
ครับปกป้อง
นะครับครับพี่พึ่งครับ
คืออันนี้พูดแทนใจคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะว่าจำนวนมากคงอยากจะปกปิดน่ะแต่จะบอกว่าไม่
ครับ
work จริงๆและยิ่งปกปิดเนี่ยยิ่งเท่ากับผลักลูกลงเหว
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกป้องลูกด้วยการให้ลูกเนี่ยได้มีมุมมองมีทัศนคติที่เป็นเชิงบวกต่อเรื่องเพศ
ครับ
มีข้อมูลที่มันถูกต้องรอบด้านนะคะมีอุปกรณ์ที่มันป้องกันตัวเองได้เหมือนจะลูกจะขับรถก็ต้องบอกให้ลูกคาดเข็มขัดนิรภัยใช่ไหม
ครับ ครับ
คือมันเป็นอุปกรณ์ safety น่ะคือเรามันหมดยุคแล้วที่จะปกปิดแล้วจริงๆอ่ะปกปิดก็เอาไม่อยู่นะค่ะปกป้องค่ะ
ครับ ครับมันไม่อยู่